คือพี่อะเออรู้จักกับพี่พลรู้จักพี่พลจากพี่ชายอีกทีหนึ่งค่ะเพราะว่าพี่ชายอะแนะนำให้เข้าไปดูในเพจพี่พล เราพี่ก็เลยไปตามดู แต่ตอนนั้นที่พี่พลพูดอะไม่เข้าใจเลยสักอย่าง ไอคลิปที่พี่พลสอนก็คือไม่เข้าใจเลยสักอย่างว่าพี่พลเทรดสไตล์ไหนเทรดแบบไหนใช้อะไร ก็เลยไปปรึกษาพี่ชายอีกทีว่า จะทำยังไงดีจะจะเรียนกับพี่พลดีไหมเพราะว่าคอร์สราคาพี่พลอ่ะ ก็ไม่เบา พี่ชายพี่ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวช่วยออกครึ่งหนึ่งเอาคนนี้แหละเพราะเราไปเรียนมาหลายคนแล้วมันไม่ได้ ประมาณนี้ ไม่ ตามไปดูค่ะแต่แกะไม่ออกแกะไม่เป็นไม่รู้เรื่องอะไรเลยซึ่งสิ่งที่พี่พลพูดใน YouTube กับที่เราเคยไปเรียนคอร์สคนอื่นมา มันคนละเรื่องกันเลย แนวรับแนวต้านไม่มี คือ ไม่รู้ว่า พี่พล ใช้อะไรในการเทรดที่ทำให้ win rate มันสูง พี่จำได้ว่าก่อนที่จะจ่ายตังเรียนอะ พี่โทรหาพี่พล ขออนุญาตโทรหาแล้วแบบพี่พลก็โทรกลับมา จำได้ว่าวันนั้นอะคุยประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วประทับใจที่พี่พล บอกว่าพี่ถามพี่พลว่า ถ้าเกิดเรียนจบแล้วอะ แล้วพี่ส่งการบ้านหรือถามอะไรพี่พลอะ ถามได้อีกไหมพี่พลบอกว่าได้ตลอด ถามได้ตลอดไม่เข้าใจตรงไหนคือถามได้ตลอดแล้ว Amazing ตรงที่พี่พลบอกว่าจริงๆแล้วอะไม่ต้องถามอะไรเลยก็ได้นะดูแค่วิดีโออะก็พอแล้ว คือคำตอบมันจะอยู่ทั้งหมดในวิดีโออยู่แล้ว ก็เลยแบบเออเนี่ยแหละคนนี้แหละ ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะใช้ instinct เออคนนี้แหละใช้เลย อ๋อแล้วพีชมีปัญหาเรื่องส่งการบ้านเพราะว่าพีชเคยไปเรียนที่อื่นแล้วพีชส่งการบ้าน แล้วเขาไม่ได้ใช้ คนสอน ตรวจการบ้านเขาบอกว่าเขาใช้ทีมตรวจการบ้าน เราก็เลยรู้สึกว่า ถ้าใช้ทีมตรวจการบ้านอ่ะคนที่ตอบเราอ่ะมันก็ไม่ใช่คนที่เป็นโค้ชอ่ะพี่พล get feel ไหมเออแบบ จริงๆแล้วคนที่ตรวจการบ้านคือต้องเป็นครูที่ตรวจการบ้านแล้วเราผิดตรงไหนแล้วเราถามเขาเขาถึงจะแบบ feedback กลับมาให้เราได้อ่ะแต่พี่ถามพี่พลว่าเออแบบพี่พลตรวจการบ้านไหมเรียนจบแล้วยังตรวจไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่พลบอกว่าตรวจตลอด พี่พลตรวจเองอันนี้ก็เลยแบบยิ่งมั่นใจ ยิ่งมั่นใจว่าเออเนี่ยแหละ กัดฟันเนี่ยแหละคนนี้แหละ แล้วชอบที่พี่พลอ่ะพูดตรงพอพี่พิษรู้สึกว่าเออถ้าเกิด ถ้าเกิดพูดตรงแล้วมันมันเคลียร์ค่ะ มันเคลียร์อะไรที่อยู่ในใจเราอะ ค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยก็เลยเลือกพี่พล ปัญหาของพีทที่มีมาเรียนก่อนพี่พลก็คือ ไม่เคยได้กำไรจากตลาดเลยสักบาท แล้วเขาบอกให้บายแนวรับเซลแนวต้าน ก็คือโดนแหกตลอด แล้วก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ เทรดกับข่าวตลอดเวลา แล้วข่าวมันก็กินตังไปหมดตลอดเวลา ปัญหาของปัญหาของหนูคืออันนี้จริงๆเราก็เราคิดว่าเราคิดว่าที่เราเรียนมาเราแบบเอ้ยเราก็แน่แล้วนะ แต่ว่าทำไมมันเอาไปใช้ไม่ได้จริงอะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญในสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดอะ เราไม่รู้ how to back test เราต้อง back back test ยังไง แล้ว back test แล้วเราต้องต้องจดอะไร เราต้องรู้อะไรจากการ back test นั้น คือคือผิดไม่ได้เลย ค่ะ จะบอกว่าเป็นมือใหม่เลยก็ได้นะ เพราะว่าที่ไอสิ่งที่เรียนมามันใช้มันใช้ทำเงินไม่ได้เลย จำได้ว่าพี่พลให้ทำตัวแรกคือ จี ยู win rate win rate ต่ำกว่าเจ็ดสิบค่ะ แต่ว่าพอพี่พลอ่ะปรับให้ win rate ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่ประมาณเกือบเกือบแปดสิบ แต่แล้วพี่พลก็สั่งให้พี่ไปทำ จี เจ ตอนทำ จี เจ เนี่ยพี่ยังบ่นกับพี่พลว่า พี่จะรอดไหม เพราะเพราะ win rate อะแค่หกสิบมันลงมาต่ำกว่าเดิมอีก ทีนี้พี่พลก็เลยให้พี่ไปทำอีกตัวหนึ่งเป็นไอ ยู เอส สามสิบโอเคก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยใกล้ๆกับแปดสิบ แต่ก็ผลก็ยังไม่เป็นที่พอใจตัวเองเท่าไหร่ เพราะเรารู้สึกว่าเออเราเราอยากได้ win rate มากกว่านี้ พี่พลก็คอยปรับให้ว่า พี่ต้องสังเกตตรงไหน ต้องมองอะไร แล้วสิ่งที่ตกม้าตายบ่อยๆก็คือพี่ชอบสวน ที่ที่พี่พลบอกว่า ที่พี่พลบอกว่าแล้วทำไมแล้วทำไมต้องมา sell ตรงนี้ พี่ก็เลยบอกว่า อ้าวพี่พลมันเป็นแนวต้านแล้วมันทำ high สูงกว่าเดิมไม่ได้เราก็ต้อง sell ไหม พี่พลก็ให้ปรับ mindset ให้ ปรับ mindset ว่าอ่ะแล้วเราลองดูฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายเขาเขามายังไง แล้วเราไป sell ตรงเนี้ย แล้วพวกเขาเยอะกว่า จากนั้นเราก็เลยปรับปรับตัวเองว่าอ๋อที่ผ่านมาที่ผ่านมาเนี่ย เราคือสายสวนเหรอ อ่าเราก็ปรับตัวเองตามที่พี่พลแก้ให้ เนี่ยที่พี่บอกว่าไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นสายสวน แม้กระทั่งตัวเองเป็นสายสวนน่ะที่เรียนมาก็คือยังไม่รู้เลยว่าเออนี่นะนี่คือคือสายสวนที่เขาทำกันแบบนี้ พอพี่พลปรับให้ เราก็ลองไป backtest ปรากฏว่าอ่ะตอนนี้ทั้ง backtest แล้วก็ forward test อยู่แบบเฉลี่ยที่แปดสิบห้าถึงแปดสิบเก้าประมาณนี้ ก็ดีดีขึ้นมาอีกค่ะ แตกต่างกับที่อื่นแบบ พี่จะเทียบยังไงเดีย หน้ามือกับหลังมืออะ คือของพี่พลน่ะ พี่พลให้เรียนเป็นกลุ่มก็จริงแต่ feel พิษ feel พิษเหมือนกับว่า เราเรียน private แบบตัวต่อตัว เพราะว่าพี่พลตรวจการบ้านเป็นรายบุคคลพี่พลโค้ชเป็นรายบุคคลคนนี้มีปัญหาแบบนี้อีกคนมีปัญหาแบบนี้พี่พี่พลก็ coaching ให้ แล้ว สิ่งที่แตกต่างมากๆเลยพี่พลสอน backtest ค่ะซึ่งซึ่งที่อื่นที่ที่พิชเคยเรียนมาเขาไม่เคยสอน มีมีเจ้าหนึ่งที่พิชเคยเรียนพี่ถามว่า เอออันนี้เราต้องไป backtest ไหมเขาบอกว่าก็เลื่อนกราฟเลื่อนกราฟไปดูเลื่อนกราฟไปดูก่อนหน้านี้ว่ากราฟมีพฤติกรรมยังไง ซึ่ง การ backtest จริงๆมันต้องเป็นแบบที่พี่พลสอน ว่าเราต้องมาจด ทำเป็นตาราง Excel ว่าเราใช้เนี่ยถ้าเทรดแบบเนี้ย แล้ว win rate มันออกมาที่เท่าไหร่ แล้วเราจะรู้ตัวเองว่า potential ของเราอะ ที่เราจะเข้าไปในตลาดเนี้ยเราพร้อมแล้วหรือยัง แล้ววิชานั้นน่ะที่เราเรียนมามันใช้ได้จริงไหม ซึ่งวิชาของพี่พลน่ะพอเราไปทำ backtest อะ ยี่สิบเทรดที่พี่พลให้ทำใช่ไหมคะ ก็คือ เราก็จะรู้ได้เลยว่าไอวิชาไอวิชาเนี้ยที่เรามั่นใจว่าเราจะไปทำเงินได้มันทำเงินได้จริงๆเพราะว่าตารางที่พี่พลให้มาก็คือมันจะรวมอยู่แล้วว่าทั้งหมดยี่สิบเทรดเนี่ยเราได้กี่จุด และเราได้เงินเท่าไหร่ และเราแพ้กี่กี่รอบ ซึ่งอย่างอย่างน้อยๆอ่ะแพ้แบบสองรอบอยู่แล้ว น้อยๆเลยนะ ประมาณนั้น ชอบเทรดข่าวค่ะ ซึ่ง พอมาเรียนกับพี่พลอ่ะเราก็เพิ่งรู้ตัวเองว่าเราก็ไม่เห็นต้องเทรดข่าวก็ได้นี่ ในวันหนึ่งอ่ะเราเราเราสามารถไปถึงแบบแปดร้อยจุดพันจุดก็ได้อ่ะ เราเทรด session ละสองครั้งหรืออ่าเอาแบบน้อยๆเลยเทรด session ละหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ครั้งละแบบสามร้อยจุดห้าร้อยจุดเราเราก็โอเคแล้วอะค่ะ เออ เอาข้อดีก่อนแล้วกันเนาะ ข้อดีคือพี่พลเรียบเรียงเนื้อหาได้ดีค่ะพอพี่พลให้เรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีก่อน มีการเกริ่นนำก่อนว่า forex คืออะไร แล้วก็ ทฤษฎีดาวที่ที่มันที่มันสำคัญมากจริงๆ โดยที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันมันมันคือมันคือจุดหลักที่ที่เราต้องเรียนรู้และดูออก พี่พลก็เรียงเนื้อหามามาได้ดีเลยค่ะ แล้วก็มีการ เอาการบ้านของแบบรุ่นพี่มาให้ดู ไม่ไม่ไม่ได้ให้ดูเฉพาะเฉพาะที่เป็นรูปภาพที่เป็นไฟล์ แต่ว่าให้ดูแม้กระทั่งตอนที่พี่พล สอนสด ว่าตอนตรวจการบ้าน ใคร ใครทำหน้าเทรดแบบไหนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ผิดพลาดตรงไหนหรือว่าแล้วก็เราก็จะมีตัวอย่างที่ตัวอย่างที่ผิดแล้วตัวอย่างที่ถูก เราก็จะรู้ว่าอ๋อแบบนี้คือแบบนี้คือผิดแบบนี้คือถูก แต่ข้อเสียก็คือ วิดีโอยาวมากเลยเยอะมาก ยาวมากและเยอะมากแต่แต่ว่าหนูก็เข้าใจพี่พลนะเพราะว่าพี่พลบอกว่า พี่พลอะ อยากให้นักเรียนอะได้ดูวิดีโอเยอะเพราะว่าทั้งหมดที่พี่พลสอนไปมันมาจากประสบการณ์ของพี่พลยี่สิบปีคือถ้าพี่พลให้น้อยกว่านี้มันพี่พลก็กลัวจะไม่ cover ไม่ cover ความความรู้ที่ที่พี่พลมีอะค่ะเพราะฉะนั้นคือวิดีโอเยอะมันมันมันก็เป็นข้อเสียแหละที่แบบเออมันเยอะมันเยอะจนท้อบางครั้ง แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ดูอ่ะ มันก็จะ มันก็จะไม่ได้ประสบการณ์จากจากผู้จากผู้เทรดจริงอะค่ะ ไม่ได้ประสบการณ์จาก expert ดีกว่าว่างั้น การทำการบ้านเยอะๆคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี พี่อาจจะยังยังไม่ได้แบบไปไปถึงไปถึงในชุดที่ <laughs> มันมีอะไรหลายๆอย่างนะคะทำให้เรายังไปไม่ถึงจุดนั้น แต่แค่เราทำการบ้านน้อยอ่ะเราก็ยังรู้ตัวเองเลยว่า เออถ้าเราทำการบ้านเยอะกว่านี้ potential เราไปเราไปได้มากกว่านี้แน่นอน แล้วยิ่งเรายิ่งเราทำการบ้านทำให้เรายิ่งเห็นเห็น เห็นอะไรในตลาดมากขึ้น ทำให้เรายิ่งเกิดเกิดภาพจำอะค่ะ เกิดชุดชุดความจำอะทำให้เรามั่นใจในการออกตลาด จริงๆแล้วที่พี่พลให้ทำการบ้านเยอะๆอะเป็นพิดว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราจะ หนึ่งก็คือมีความมั่นใจ สองก็คือเวลาเราเข้าตลาดจริงๆอย่างตอนนั้นที่พี่พลให้ forward test อะค่ะ เราจะไม่ลังเลไม่ลังเลในการกดออเดอร์ ค่ะ มั่นใจว่าเอาไปใช้ได้จริงค่ะ แต่ทางนี้ทางนั้นก็คือ เราต้องทำ back test เยอะๆคือ back test เป็นส่วนสำคัญมากๆพิดพิดมั่นใจอย่างนั้น ถ้าเราทำ back test เยอะ เราจะจำหน้าเทรดได้เยอะแล้วเราก็จะสร้างความมั่นใจให้ตัวเองได้เยอะ แล้วก็สามารถสามารถทำทำกำไรในตลาดได้จริง อืมสำหรับตัวพี่พี่คิดว่า วิดีโอที่พี่พลให้ดูอ่ะ ก็ขั้นเทพแล้วจริงๆแต่ว่า ถ้าเกิดว่าได้มาได้มาให้พี่พล coaching อ่ะมันจะขั้นเทพกว่า เพราะว่าเราจะรู้ข้อผิดพลาดของตัวเอง ว่าเราผิดตรงไหนเราเรา แต่คือคือยังไงอะแต่ละคนนะคะเรียนเรียนวิชาเดียวกันมาแต่ว่า นิสัยการเทรดมันไม่เหมือนกัน ซึ่ง ถ้าไม่ได้มีพี่พี่พลมาโค้ชให้เป็นรายบุคคลนะคะ เราก็จะไม่รู้ว่าข้อผิดพลาดนั้นอะ มันเกิดจากอะไรและเราก็จะนำไปใช้อยู่ แต่ถึงแม้ว่าถ้ามีวิดีโออย่างเดียวแล้วไม่มีพี่พลมาโค้ชอะมันเนื้อหามันก็แน่นอยู่แล้วแหละแต่แค่ว่าการ coaching อะมันดีกว่า บรรยากาศโดยรวมกับการเรียนกับพี่พล ส่วนตัวส่วนตัวพีทอะพีทเกรงในครั้งแรก ที่เรียน เพราะว่าพี่พลเสียงดุ จำได้ว่าคลาสแรกคือไม่มีใครคุยเล่นกันเลยไม่มีพิมพ์คุยเล่นกันเลยในซูมคลาสหนึ่งคลาสสองอะค่ะคลาสหนึ่งคลาสสองคือทุกคนแบบ เหมือนแบบเหมือนเป็นทหารอะ ต้องมาตรงเวลา แล้วต้องมีวินัยอย่างสูงอะ ใครไม่ส่งการบ้านหรือส่งการบ้านช้าพี่พลจะพูดเลยว่า อะไรนะที่พี่พลบอกว่า เป็นฟาร์มเฮาส์เหรอ <laughs> ตอนนั้นก็แปลอยู่นานฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์คืออะไรอ๋อหอมกรุ่นจากเตาหอมกรุ่นจากเตาก็คือเพิ่งส่งงานมาหรือว่าแบบใครเข้าช้าพี่พลก็จะแบบ เราเพิ่งเข้าอ่ะเมื่อกี้ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเราฟังแต่เสียงอะเราไม่เห็นหน้า เราก็เก่งอะ แล้วยิ่งยิ่งเหมือนเหมือนตอนนั้นพีทเป็น เป็นรายชื่อตรวจการบ้านอะเกือบจะหลังๆใช่ไหมคะ เราก็ได้ฟังที่พี่พลอะตรวจการบ้านของคนหน้าๆมาแล้วอะ แล้วแบบหูพี่พลพี่พลใส่ยับเลยอะ พอพอเสร็จจำได้ว่าเสร็จพี่พี่ป๋องแล้วก็ต่อเป็นพีทใช่ไหม ตอนที่เสร็จพี่ป๋อง ปุ๊บแล้วพี่พลพูดพูดว่าอะต่อไป พิซซี่เอาแล้วใจตก <laughs> ใจตกไปที่ตะตุ่มจะโดนอะไรจะโดนอะไรบ้างวะพิซซี่ แบบเปอร์เซ็นต์ win rate ก็ไม่ค่อยสวยกับเขาคือคนอื่นเขาส่งมาแบบเก้าสิบร้อยหนึ่งแปดสิบห้าอย่างเงี้ยแล้วพีทอยู่ที่เจ็ดสิบกว่าจะโดนอะไรบ้างวะคือตอนนั้นก็แบบเกรงเกรงกับพี่พลมากมากๆเลย ก็คือแบบแทบจะแบบเวลาพี่พลพูดอะไรมาแทบจะพูดไม่ออก แทบจะตอบกลับไม่ออกพี่พลถามว่าแบบ อ้าว แล้วมามา sell ได้ไงอะ ทำไม sell ตรงนี้อะอูไม่รู้เหมือนกันนะ เขาไม่รู้ว่าเป็นสายส่วน ไม่รู้ตัวเองมาก่อนว่าเป็นสายสวน แต่พอเรียนไปสักประมาณ เราเริ่ม forward test กัน week ที่สามใช่ไหมคะ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะแบบ อะไปในทางที่แบบร่าเริงมากขึ้น พอ week ที่สี่ห้าหกเราก็มีการแบบพิมพ์คุยเล่นแซวกันใน ในซูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ พี่พลก็เสียงดุเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วอะลึกๆอะพี่พลอะใจดี พี่พลดุเพื่อที่แบบอยากจะให้แบบนักเรียนแบบ โฟกัสและขยัน พี่เชื่อว่าพี่เชื่อว่าที่พี่พลแบบ พูดมาหรือที่พี่พลว่ามาคือพี่พลหวังดี แล้วก็ ไม่มีอะไรเกินจริงที่เขาแซวกันในเพจว่าแบบนักเรียนพี่พล stop สั้นแล้วก็เข้าแล้วพุ่งเลยมันมันเป็นมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ที่ที่มั่นใจว่าเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเห็นผลงานเพื่อนด้วยแล้วก็เราก็ลองลองทำเองด้วยมันก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะไม่เกินจริง เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะเพราะเราไม่เคยสวนเลย เรามั่นใจแล้วว่าตอนนี้เราเป็นชาวไร่เราไม่ได้เป็นชาวสวนแล้ว แล้วก็ เออ รู้สึกใจชื้นมากตอนที่พี่พลทักตอนน่าจะวีคที่สี่มั้งคะวีคที่สี่ที่พี่พลทักพิษบอกว่า แบบการบ้านดูไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะดูแบบดูเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ดูเข้าแล้วแบบเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเออเราก็มีพัฒนาเราเนาะอะไรอย่างเงี้ยพี่พลพี่พลเหมือนเป็น กระจกอะค่ะ พี่พลเหมือนเป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นว่าเออเราเราเข้ารูปเข้ารอยหรือยังเราแบบว่าเริ่มจะเริ่มจะทำได้แล้วไหมอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพี่ค่ะ พี่พี่พี่พลเป็นพี่บวกกับเป็นโค้ชด้วย คือ อืม สำหรับพีทพีทว่าการสอนของพี่พลน่ะเหมือนพี่พลเอาประสบการณ์ของพี่ชายมาสอนน้องอะค่ะ ด้วยด้วยที่ด้วยความรู้ที่ที่ที่เต็มเปี่ยมที่พี่พลมีพี่พลถ่ายทอดให้หมดโดยที่แบบโดยที่ไม่กัก คือถามอะไรไปพี่พลก็จะบอกว่า เออ อันเนี้ยมันเราดูถูกแล้วนะแต่ว่าพี่พลไม่ได้ใช้พี่พลก็จะพูดว่าเออพี่พลไม่ได้ใช้ พี่พลใช้ pullback ก็คือพี่พลก็จะบอกว่าเออพี่พลใช้อันนี้อย่างเดียวนะอย่างเงี้ย ก็จะ feel feel เหมือนแบบเป็นพี่ชายสอนน้องมากกว่าแต่ว่าในขณะเดียวก็ดู ดูเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่ ขอสารภาพตอนแรกเลยว่า เคยได้ฟัง ฟังการให้สัมภาษณ์ของนักเรียนพี่พลนะคะ แล้วแอบมีคิดว่า พี่พลพี่พลจ่ายใต้โต๊ะปะวะ พี่ พี่พลจ่ายใต้โต๊ะปะวะ ให้คน ให้คนแบบว่า ให้คนมาแบบมาพูดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโชคดีที่ว่าพีทอะมีมีพี่ชายที่กรองให้อีกชั้นหนึ่ง ว่า คนนี้แหละใช่ลองเปิดใจก่อน ลองเปิดใจดูก่อน พี่ชายพีทพูดมาเป็นปีนะพี่พลถึงถึงจะได้มาเรียนกับพี่พลอ่ะ เขาพูดเราก็ยังไม่เชื่อนะเราก็แบบอืม มันจะจริงเหรอ เขาจ่ายให้คนมาให้คนมาพูดแบบ ยอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองไปลงเรียนที่อื่นอีไอที่ที่สองคือพี่แต่เรียนมาสองที่ที่แรกไม่ประสบความสำเร็จก็ไปเรียนที่สองไปเรียนที่ที่สองที่ ที่พี่ชายพีทเองอ่ะก็ไม่แนะนำกับคนนี้แต่ว่าแบบเราแบบ เราเชื่อคนนั้นไง <laughs> เราไม่เชื่อพี่พลเราเชื่อคนนั้น <laughs> เราก็เลยลองดู พอไปลองแล้วอ่ะ อ๋อโอเค มันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่นะ โอเคเราก็อ่ะกลับมาพิจารณาพี่พลอีกรอบก็เลยมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า ไอ้สองสองที่ที่เสียไปอ่ะ มันเท่าราคาพี่พลเลยนะ ถ้าเราจะมาลองที่ที่พี่พลอีกสักรอบนึง โดยที่เสียตังค์เพิ่มอีกกับรีวิวที่นักเรียนรีวิวเราลองตัดความคิดว่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นคือของจริงอันนั้นคือรีวิวจริง อ่ะลองดูสักตั้งไหนๆก็มีคนช่วย confirm แล้วอ่ะลองดูสักตั้งก็ไม่ผิดหวังถ้า จะให้แนะนำคนอื่นก็กล้าแนะนำอย่างแบบเต็มปากว่า นี่แหละ คือเราเลือกถูกแล้ว คิดว่ามันไม่มี สถาน เขาเรียกว่าอะไรสถาบันไหนหรือว่าสถานที่ไหนที่ เขาจะสอนอยู่ทำ backtest อะ มานั่งมานั่งจับมือทำแบบเนี้ย หรือแม้กระทั่งแบบ มาโค้ชส่วนตัวแบบเนี้ยในราคาเนี้ย แล้วถามไปเมื่อไหร่พี่พลตอบเลย ไม่ต้องแบบไม่ต้องรอข้ามคืนหรือข้ามวันพี่เคยเจอนะ เรียนที่แรกอ่ะ เขาบอกว่าถามได้ พี่ถามไปวันเนี้ยเขามาตอบอีกทีอ่ะอาทิตย์หน้า ซึ่งเราลืมบางทีเราลืมไปแล้วอะว่าเราสงสัยอะไรอะ แล้วบางทีถามไปแล้วเขาไม่ตอบเลย แล้วเขาก็มาแบบบอกหน้าเพจว่าเดี๋ยวแบบนักเรียนทักผมมาใหม่นะครับไลน์ผมเสีย แล้วเป็นอย่างเงี้ยอยู่แบบห้าหกรอบอะจนเราแบบ บางทีเราก็งงว่าเราสงสัยอะไรไปแล้วนะ บางทีเราถามไปสามสี่ห้าคำถามอะเราไม่ได้คำตอบเลยสักอย่างแต่สำหรับพี่พลนะคะ เอาให้แบบนานสุดเลยห้านาทีพี่พลตอบกลับ <laughs> อันนี้นานสุดแล้วนะ ปกติแบบทักทักพี่พลไป พี่พลตอบกลับเลย ทักไปปุ๊บตอบกลับปั๊บ พี่แบบ พี่พลไม่ไปไม่ไปอย่างอื่นบ้างหรอ พี่พลจะอยู่แต่หน้าจอตลอดเวลาเลยหรอ แบบพิดว้าวมาก พิดว้าวมากแบบ อ๋อ เออ เนี่ยแบบมันคนที่เป็น coaching จริงๆอะค่ะ คือเขาต้องเป็นแบบนี้ คนที่จะสำหรับพี่คือคนที่จะสอนคนได้จริงๆอะคือประสบการณ์ต้องแบบพี่พล แล้วมีความแบบมีความที่จะให้เหมือนพี่พลอะถ้าเกิดว่าให้แนะนำคนอื่น มาเรียนกับพี่พลก็คือบอกได้เต็มปากเลยว่าไม่ผิดหวัง คุณจะรู้เลยว่าคุณพลาดอะไร คุณจะรู้เลยว่าคุณควร backtest แบบไหน trade journal ต้องเป็นยังไง หน้าตาการ pullback อะเนี่ยแหละมันต้องแบบนี้ ไม่ใช่ไป เซลแนวรับและ บายแนวต้านค่ะ คือคิดว่าของแท้ต้อง original เท่านั้น เหมือนเราซื้อกระเป๋าอ่ะพี่พล มันไม่เหมือนซื้อกระเป๋าที่ออกจากช็อปอะค่ะ เราจะไปซื้อแบบหนึ่งต่อหนึ่งหรือแบบก๊อป mirror อย่างเงี้ยเกรด mirror อย่างเงี้ยมันมันก็ไม่เหมือนกับเราซื้อซื้อในช็อปแน่ๆ คือเรียนกับ original อะยังไงคนที่เอาไปก๊อปอะค่ะ ประสบการณ์เขาไม่ไม่ไม่เท่ากับ original อยู่แล้ว ตะโกนอยากตะโกนดังๆว่า ก็ถ้าได้รับวิดีโอไปแล้ว ให้รีบดู รีบเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากวิดีโอ อย่าชะล่าใจ เพราะเรียนจบแล้วไม่ใช่ว่าจะไม่มีการบ้าน การบ้านยังกองตามมาอีกมหาศาล แล้ววิดีโอก็ไม่ได้มีแค่นั้นที่พี่พลให้ วิดีโอจะมีเพิ่มอีกตอนที่เราเข้าคลาส แล้วเราดูวิดีโอครั้งเดียวอะเราไม่ get เลยอย่างน้อยอะเราต้องดูสองรอบขึ้นไปสำหรับคนที่ยังไม่ได้ส่งการบ้าน ถ้าอยากประสบความสำเร็จ ให้รีบทำและรีบส่ง แล้วคนที่ทำการบ้านน้อย บอกตัวเองด้วย ถ้าอยากจะถ้าอยากจะเอาชนะตลาดได้ การบ้านต้องเยอะมากกว่า ยี่สิบ ชุดค่ะ